สวัสดีครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งวิธี ห่อ
หมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้ครับ ผู้ใดห่อใบตองล่ะไป ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็เบิ่งวิธีเด้อครับเด้อเฮ็ดง่ายๆนี่
ไม้จิ้มฟันอยู่ ไม้จิ้มฟันอยู่ใส่ไปเลย
จำขวัญ นี่ครับ ดึงเข้ามาหากันถ้าพับเข้าไปปุ๊บ ฝั่งนี้
เมื่อกี้ก็บ่บอก
ดึงเข้าไปปุ๊บ
เอาเอาอย่าง
ฝั่งนี้
เดี๋ยวใหม่ใส่แล้ว
อืม สวยแล้วนี่
สวยงาม
เออ
หาใหม่ก่อนว่ามีใหม่ขัด
อันนี้เป็นหน่อไม้เฮานะครับใส่น้ำปลาผงชูรส น้ำปลาแดกใส่น้ำยะนางครับ นี่ใส่หอมแดงไปมันหวานเลยพี่น้อง
ใส่ข้าว
อืม
เบียร์ น้ำ
ร้านค้ามีบ่
ก็บอกมึงอยู่ได้บ่งั้น
ใส่ข้าวเบียร์น้ำมันบ่
ใส่ข้าวเบียร์น้ำ
มีหยังแหน่แม่ค้า
มีข้าวเบียร์ใส่ข้าวเบียร์หลายๆมันจึงเหนียวมันจึงแซ่บ
เออ มีหยังอีก
ใส่ข้าวเบียร์ใส่ปลาแดก
อืม
ชูรส น้ำปลาเกลือจักหน่อย
เออ
หมูบ่ใส่ดอกอ้วนแล้วเขาบ่กินพวกเดียวกัน
ทำนี่ เดี๋ยวอันนี้เหาะรอรอเนี่ย เนี่ยขัดก่อน
ใส่ผัก ใส่ผักอีตู
เออผักอีตู
ผักกะแยง
เอาใส่ไหม
นี่ได้เล็กบ่มีแต่
ร้านร้านค้านี่มีบ่
นี่ได้เล็กบ่มีแต่ขอแล้วจัก เจ็ดแปดอันนี้ไป
เออขอจะไม่เลย
แล้วจังน้อย
เอายางมัดเอาบ่ได้บ่
มันก็เปื่อยแล้วเนาะ
ร้าน
บ่
อย่าง
ค้านี่มีบ่นี่
บ่
คนเมื่อเราได้เจ็ดแปดอัน
มีบ่บุ
อยู่อันหน้ารถอ่ะ อยู่กระจกอ่ะ
ตอกพี่อ้ายบ่มีติ
อยู่กระจกมีอยู่
ตอก
กดรถแน่
นี่ครับ <coughs> พับปึ๊บ ขวาเน็บเข่าข้างนี้ มาเบิ่งแหน่มาเบิ่งแหน่วิธีน่ะ
<laughs> จุ่มเอาอ่ะ
เฮ็ดเป็นอยู่แต่มันบ่ได้ทรงของเขา
เอ อ บัดยามมันนั่นว่า เฮ็ดขี้ให้ว่าแม่โตก็เฮ็ดจังซี่ได้บ่ได้ว่าเด้เออสวยงามครับนี่
แล้วแม่เจ้าของก็เฮ็ดจังซั่นปุ่มปุ่มเอายางมัดเอา
หนึ่งหมก มาเบิ่งมาเบิ่งนี่
เบิ่งอยู่แต่มันบ่ได้คือเขา
เออมาเบิ่งเอานี่นี่นี่ ที่ลง YouTube ไปค้นหาเอา บ่ต้องเฮ็ดบ่ใหญ่ดอกเออทำนั้นพอแล้ว ก็เออพอแล้ว
ลูกโดดเพิ่มนะ
บ่ได้แบ่งให้เจ้านำ
พอ โอ้ยก็อันนั้นได้ไหมล่ะกระจายใส่ได้ไหมล่ะลูกโดดก็ได้
หมกละหน่วยสองหน่วยก็พอแล้วพอแล้ว
ผักอีตูใส่ก่อน
เออ
มันสิยากอย่างมุกซื่อๆเดี๋ยวจับมุกมาหากันเลย
เนาะ ดึงหากันปึ๊บมันคือบ่แตกบ่ลึก
ใบตองอะดอก
เออ
ใบตองมันเหี่ยวคันมันอันนี้มันก็แตกเลย
บ่ พับมาปึ๊บพับให้นี่ มาเบิ่งเอามาเฮ็ดดู มาเฮ็ดดูบัดนี้เออมาลองดู
เอามาเฮ็ด
ทำโคตรอยู่นี่ เฮ็ดเป็น
มันก็งาม
เออ
แต่ว่าหน้าตาขี้ร้ายแต่ว่าเฮ็ดงาม
คือบ่
เออ
เด้ค่ะ
นั่นห้องมันนั่นแหน่น้ำมันสิไหลออกบ่ล่ะ
หน้าตาบ่ดีเออให้เจ๊ดาวดู
เอาห้องเฮ็ดอย่างนี้เลย
เอาห้องน้ำมันแหมน้ำมันไหลออกใส่สาดน่ะ
ห้องมันก็สิยามหนึ่งมันก็บกขึ้นทายแล้วเนาะ
บ่แม่น ห้องไปซื่อๆนี่บ่น้ำมัน
เอาห่อ
เอาลองดู
ภาษาซั่น
เอา
โอ้ยห่อโลดให้มันแล้วโลดน่ะ
ลากสิ ไอ้เมื่อเอาไปทางใดอันนี้บ่
เอาทางใดก็ได้เบิด
เทรนนิ่งครับเทรนนิ่งกัน บ่อยห่อหมกปลาหมกหยังสิโอ้ย
อุ้มเอาดิ ใบตองขยะมันแตกกระตากแดดให้มันเหี่ยวสักก้อนพอละอย่าไว้อย่ามันใหญ่หลาย
เออ เออ แบ่งให้จะเบิ่งแบ่งเขาเจ้าล้นบางนั้นนำ
เอาออกแน่มันใหญ่โพด
เอาน้ำบ่
น้ำใหม่บ่น้ำใหม่หันเอาออกแน่มันใหญ่โพด
บ่
บ่ใหญ่ดอกน้อยกว่ามึงอีก
ดูกูใส่จองเดียวเลย
มันหลายปวดมันหล่นใบตองเสียเนาะ
เบิ่ง นี่มันมันเป็นว่าจะจับ
มันหล่นใบตอง
อืม
อ่าเริ่มเอา
เอ๊ะ
เอา พับไปทางพุน
พับทางไหนได้เบิด
เออ เออ เออนั่นแหละดึงออกไปเออ นั่นแหละวันนี้จุ่มขึ้นมาอะไรกันมา
กัดเขียวยุงดัก
เออ พับมาทางพี่ เออ
มันก็อยู่ทรงมันอยู่ห้าพับมันก็เป็นเหลี่ยมอยู่
เออน่าดีมันก็งามมานี่ตัว นั่นแหม่
นี่ดิคัด มื้ออื่นเศร้าบ่
เมื่อนั้นเนาะห่อหมกหน่อไม้เนาะโอ้จุ่มเอา มันย้ำอยู่ว่าแบบห่อเป็นบ่แต่แม่โตยังห่อจังสี่ตัวซั่นล่ะ
จุ่ม จุ่มจุ่มเลยอะอย่างมัดเอา
พุ่นน่ะอู้สวยอยู่ อ่า
เอาเอาพัดห่องามกดกูตัวนี้ห่อ
เนื้อน้ำมันแตกแม่
เออกะยามันมา
เอามา
อ่า
ห่อ
ห่อมาค่อยห่อเร็ว
เนี่ย ได้ห่อเดียว
ไป ห่อเดียวพอแล้ว
เออ
โอ้ยเนาะ
สิบ่แล้วง่าย
ก็พวกฝึกเอาอั่นเถาะ
เป็นแล้ว มึงหันไปตองมันบ่งามเนาะ
บ่ต้องเฮ็ดห่อใหญ่เลยมันนั่นมันหล่นใบตอง
มันบ่ได้ใหญ่ นี่เขาบ่ได้เฮ็ดใหญ่ดอก
อืม พอได้แบ่งเขาเจ้าเออนั่นแหละ
จองเดียวพอ
แบ่งเขาเจ้าผู้ละหมกผู้ละหมกก็ดีใจตัวพี่น้องเฮา แบ่งกันกินตัว
เดี๋ยวได้มันสิบ่พอนี่
อ๋ออยู่หน้ารถกับหลายหนึง
เอามาหน่อยเถอะเอ้ย
เออ
เบิดได้เด้ล่ะมันจะตกอ่ะ
ไปหาคนน้ำเยอะเลยก็ นั่งหายใจถิ่มอยู่นี่ มันคิดข้าวเดียวด้วยนี่
เอาเงินมาฝากกูก่อน ทำไมกล้องมันมีบ่กล้องพับแขนน่ะ กุญแจใส่เมื่อกี้เปิดนะ
บ่มีบ่มี
อยู่วันตัวมันเปิด
ได้หลายหมกแล้วพี่น้อง
จอมเอ้ย
มันหยุดบ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ยหาเฮ็ด
ขายมุกละจักบาทมุกละซาว
อันใดตัวอันใดตัวสิเอาเมื่อตัวก็เฮ็ดหมกใหญ่ๆหมก
บ่ข่อยไม่เอาให้พ่อไม่ใช่สองมุกพอ ขายมุกมุกละจักบาทมุกละซาวสามมุกร้อย
โอ้ยมันกินเบิดติเนาะ เออหรือเอาตัวเสียบบ่เนี่ยเอา ตัวขายขายได้บ่พี่ใหญ่ลงกลุ่มนี่ปึ๊บคนสั่งเบิดเลยเด้นี่
มุกละซาวได้ขายเหรอ
มึงว่ากันน่ะ
ฮะบ้าติ หมกกับสิบบาทสิบห้าบาทตัว
โอ้ยผู้ใดที่ไปขายทิพ
ฮะ
มันบ่ได้ค่าทานค่า
เอาบ่แม่นบ่
เทิน
เขาก็อยู่
เขาขายแต่ซาวบาทนี่
ใบตองโลเท่าไหร่ลูก
สามสิบห้า
บ่อยู่อั่นอยู่ตลาดหมกจักบาทดาว
ยี่สิบ
ยี่สิบบ่
ยี่สิบหน่อยๆนึง ไปตองสี่สิบบาทได้เลย
อืม ขายบ่เหลือ
บ่ขี้ข้านเบิดเลยน้องใหม่อยู่เฮียน
ที่สองหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหมก ห้าหมกก็ร้อยหนึ่งเลยนี่ได้แล้วสองร้อยเอาบ่
บ่
ถ้าไปลงกลุ่มนี่ขายเบิดเลยเด้นี่
โอ้ข่อยลง แกงหน่อไม้ให้เกิดบ่พอกัน มันกี่ข้าน ข้านไปส่ง
โอเคครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กด
แตกเถอะเนาะใบตองตัวนี้
ติดตามให้นะครับสวัสดีครับ